พี่สำรินกำลังไปที่ตู้นะคะ
ไว้ดีนะกลางคืนนะ ไฟลงดี
อันนี้คือตู้ที่เตรียมไว้ให้ FC นะคะ ที่มาเยี่ยมสวนก็อาจจะอยากได้ของติดไม้ติดมือไปด้วย
แต่อนาคตมันต้องไปอยู่นู้น
อยู่ shop เนาะ shop เรายังสร้างไม่เสร็จนะคะ วันนี้จะหยิบอะไรจ๊ะ แม่ครัวสั่ง
แม่ครัวจะเอา นะไอ้หน่อไม้ครับสัก2 ขวด
อ๋อ หน่อไม้2 ขวด
ตรงนี้สีสวยมากนะครับ
ขาวนี่คือขาวธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับ
เราเป็นเทคนิคของเราไม่ได้ใส่สารใดๆทั้งสิ้น
เนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าแม่ครัวจะ
อ้าว
แกงอะไรดี
แม่ครัวสั่งมาไม่รู้เมนูอะไร ตามไปเบิงตามไปเบิง
ไม่งั้นล้างถ้วยล้างชามกันไม่ไหว
มันเป็นยังไงฮะ
เอา
เอา2 ขวดแล้วค่ะ
ลองขวดลองขวด
คือพี่ชายก็จะเอาขวดเดียวน้องสาวก็มือหนัก
โอ้ยอย่าแกงหลายไหมล่ะ
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทาง
ทำไมอ่ะ คนละครึ่งทางคือ
เอา2 ขวด
อ๋อ
โอ้ข้าวผัดก็ยังราดอีก
กินให้ครบ5 หมู่ครับ
มา
ไป
ลุงพรตอนนี้เราอยู่หมู่ 4ค่ะ
หมู่ 4นะ
นี่แหละ
มีแค่4 หมู่นะ
ใกล้จะถึง5แล้วครับ
ข้าวไม่ทันแล้ว กะเพราแหนมเนื้อ
อันนี้กะเพราแหนมเนื้อนะคะ
กะเพราแหนมเนื้อครับ อันนี้ก็ พอละเนาะช่างเนาะเท่านี้ครับผม
โอ้โห ทำงานก็หนักให้กินอยู่แค่นี้เหรอ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวกำพูโดนถล่ม
ช่างบอกเอ๊ะอย่างนี้เสาเดียวดีกว่าเว้ย
<laughs>
อยากได้หลาย
นี่แม่มาแล้ว
ท่านประธานมาแล้วท่านคุณแม่มาแล้ว
อ้าวอย่า ดี
เอาแม่นั่งข้างๆพ่อเอา
เอาข้าวซะก่อน
เอาพอออกครึ่งหนึ่ง
บอกให้ทำให้แต่เมื่อวานไม่ได้ทำ
แต่จริงๆขนมจีนคือแป้งแป้งคือขนมจีนนะคะเหมือนกัน ถ้ากินแป้งแล้วก็ไม่ควรกินถ้ากินขนมจีนแล้วไม่ควรกินข้าวเด้ อันนี้เรื่องจริง
เกาไม่ต้องห่วงดอกลูก
โอ้ยแกงขี้เหล็ก คุณแม่รู้ไหมว่าขี้เหล็กนี่ใครเอามา
ไม่รู้
พี่นกเอามา พี่นกซื้อมาฝาก นี่ค่ะก็ซื้อขี้เหล็กมาให้ขี้เหล็กต้มจะได้ไม่เสียเวลาต้ม โยนเนื้อให้ตาเลยทีเนี้ยขี้เกียจย่ำบ่
กูมีขนมจีนอีกแม่
ข้าว
นะ
ตักอาหารมาให้แม่แน่อาหารอย่างอื่น แม่มีขี้เหลือกอย่างเดียว
เอา
เนื้อบ่กินเด่นเนี่ย
เนื้อไม่เอา
แม่เขาไม่เอาสิที่เหลือมันเป็นเนื้อเป็นผัดกะเพราเอาไหมแม่
แม่กินได้นะแม่
ไม่มันมีขนมจีน
เรียกเป็นขนมจีนดีกว่าไหมแม่
ได้ พอเห็นเนื้อทอดแล้วก็ พลาดไม่ได้ก็คือแจ่วบอง แจ่วบองปรุงสุกร้านแม่ทองนาคกินกับเนื้อทอด แซ่บครับพี่น้อง
เอา ได้ข่าวว่ามีช้อนส้อม
คือ ของ ผักคนทอดพอกินแล้วมือมันจับแล้วนะ
ดิ
อืม อืม อืม
ติดปากติดใจเด้อ
อืม
กินอะไรมันมี
แนะนำนะฮะแจ่วบองสุกจากแม่ทองนาคฮะ อร่อยปลอดภัยไม่มีสารกันบูดนี่อย่างก่อนไม่ไง ฮะ
กินให้มันอ้วนมีพุงมันมา
มันมีพุง แม่บอกว่าอย่ากินหลายมหามีพุงกับแม่ โอ้มีพุงแล้วไม่หล่อเห็นไหมพี่ตุ๊กเขายัง IF เลยอ่ะพี่โจ้
อืม
พี่ตุ๊กเขามีพุง
ตาหุ่นเจ้าของ
รักษาหุ่นแน่เห็นไหม
ถ้าไม่ได้เหม็นพ่อแหวงนั่นนะ
ใครไม่รู้หรอกคนมีพุงอ่ะ
อืม
มันแสดงความ ดูคนบ้านแหลม
อืม
พุงทุกคน
ดูมีเงินร่ำรวยมีฐานะ
ไม่ใครไม่รู้
ดูมีอันจะกิน
คนอดมันคงจะไม่มีพุงหรอก
แมนบอพ่อใหญ่แหวง
เลือกผิด
แมนบอ
โดนกันหลายคน <laughs> อันนี้เขาเรียกไม่เผาผลาญดี พ่อก็ IF อันนี้กี่ขวดจ๊ะ
2 ขวดจ้ะ
2 ขวดได้ครึ่งหม้อเลยนะคะใหญ่มากอันนี้แกงใส่อะไรจ๊ะ
ใส่ไก่
ใส่ไก่เข้ากันเนาะไก่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มค่ะ ไก่เข้ากันเข้ากัน
เอาเป็นแกงแนวกะทิซึ่งราดขนมจีนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าหน่อไม้ส้มของเรานะคะสีเนี่ย สีธรรมชาติค่ะแม่บอกขาวยั่วเลย ขาวยั่วคือมันไม่ได้ฟอกอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคธรรมชาติเราใช้หน่อไม้ใหม่เนาะพอหน่อไม้ใหม่แล้วอ่อนนะมันก็จะไม่คล้ำไม่ดำ ใส่กะทิเล็กน้อยนะคะเพื่อ เป็นแกงภาคกลางเนาะหลายท่านชอบ น่ากินมากอ่ะ2 ขวดได้เยอะมาก
ไปหาหมอนี่ไม่กล้ากินเลยคุณหมอดาว
ของแม่มาให้
อ๋อ
น้องมะนาวก็ดูแลคุณยายนะคะ เป็นเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำหรือไงฮะ
โอ้ย เครื่องกรองน้ำอันนี้มันพังแล้วอ่ะคุณรัชนี
โอ้ยบ้านพี่ใช้เครื่องกรองน้ำพังกันเป็นเครื่องเลยเหรอ
แต่ว่าอันนี้มันตั้งแต่มาปลูกบ้านใหม่ๆเลยนะ
พี่ใช้หนักอะไรขนาดนี้ฮะ มันก็แค่4 ปีพี่
ตอนนี้ มันพังแล้วมันก็สภาพดูไม่ไหวละ คือดูก็ไม่น่ากินเลยล่ะ
กูไม่น่ากิน
ดูไม่น่ากินนะ
อันนั้นมันเป็นน้ำทำอาหาร
ก็ถึงว่าแต่ว่าอันใหม่ที่ซื้อมานี่นะพี่เรน
ครับ
มันเป็นระบบ6ขั้นตอนที่ดื่มได้เลย
ดื่มได้ใช่ไหม
สะอาดเลย เนี่ย6เนี่ยไส้กรอง6 ไส้กรอง
เดี๋ยวช่างก็จะเข้ามาติด6 โมงเย็นนะคะ
6 โมงเย็นจะช่างจะมาติดตอนนี้
ครับไปดื่มใช่ไหม
ช่างมาเองเลย ตอนนี้เราจะตั้งตรงไหนดีไม่ไปตั้งที่เดิมแบบนี้แล้วมันน่าเกลียด
เก็บ
ใช่
เอาขึ้นข้างบนเนาะ
เป็นบนเนี่ย
เอาใต้ทีวีไหมคะ
เอาตรงไหนดี
ไม่มีกระเบื้อง
ถ้าขึ้นบน จะอยู่ท้ายเหนือ
มันต้องเจาะกระเบื้องไหมคะพี่ลิน
เจ้ากระเบื้องได้ตลอด
ตรงนี้ดีไหม
มันก็ได้ ไปไหนก็ได้
เอายกตรงนี้ออกนะ
ต้องดู
เดี๋ยวหาจุดวางนะคะ
โอ้ย
อย่างน้อบัดนี้น้อ
อะไรกันเนี่ย
ยังไง
แล้วมาจากไหนเนี่ย
บ้านพี่ตุ๊กครับ
มา อ๋อ
บ้านพี่ตุ๊กหมายความว่า
พี่ตุ๊กแกไม่ใช้แล้วไงรถเนี่ย
อุ้ยอย่างสวยเลยอะ
ก็ใช่ดิ
เหมาะกับลุงพรอย่างมากเลยรถหรูมาก
เอาไว้ขนหน่อไม้
โอ้ลุงพรได้รถหรูคันใหม่นะคะ
ติดเครื่องไปนี่โอ้โหสวยเลย
เขาเรียกว่ารถเปิดประทุนค่ะ <laughs> โอ้โห
เขาขุดเสร็จยังอ่ะ
คู่หู
ยังใกล้เสร็จแล้ว
อะไรนะพี่ตุ๊กขุดเลย
พี่ตุ๊กแกขุดบ่อน้ำ หน้าบ้านสวนแกเพื่อที่จะเลี้ยงปลา
อ๋อบ่อที่เราไปหาปลาครั้งที่แล้วแล้วแกถม
ถม แล้วก็ขุดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะแกขุดและถมมากกว่าคุณเหนือเนี่ย
แก3แล้วครั้งที่3แล้ว
<laughs>
ขุดถม
ขุดถม
มันเป็นโรคติดต่อฮะ
เดี๋ยวว่าจะไปดูแกซะหน่อยว่าเป็นยังไง
อันนี้คฤหาสน์พี่ตุ๊กนะคะ คฤหาสน์พี่ตุ๊กค่ะ
มานอนเล่นได้นะครับ
มานอนเล่นได้นะคะ แล้วพี่ตุ๊กก็ขุดบ่อนะคะ บ่อนี้คือขุดใหม่ ส่วน
หลังจากที่ถมไปแล้วก่อนหน้านี้
ที่นี่ค่าขุดมันไม่แพงหรือยังไงคะทำไมขุดขุดถมถม
เอาแค่ครึ่งวัน
เฮ้ยพี่กำภูเล่าให้ฟังสิจุดเดิมอยู่ตรงไหนนะอ่ะบอกหน่อยสิ
นะ จุดเดิมรู้สึกจะอยู่ตรงกลางมั้ง
ที่ตาแหวงมาหาปลาอยู่ตรงกลางนี้เลยกลางบ้านเลย
ใหญ่เลย
ใหญ่ด้วยแล้วลึกด้วย
ตอนนั้นใหญ่เลย
เสร็จแล้ว
มันก็ใหญ่ไปไง เออ ก็ถม
เพราะว่าอยากได้พื้นดิน
ใช่แล้ว
เหตุผลตอนถมคือในใจคิดยังไง
ผมเพราะว่าต้องการเอารถเข้ามาในนี้ได้
อ๋อมันใจกลางบ้านเกินไปอ๋อเพราะว่า
ใช่ เลยก็ถมก่อนให้ดินแน่นก่อนกะว่าจะขุดตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ แล้วเสร็จแล้วก็แน่นเสร็จแล้วก็ขุดต่ออีกนะคะค่ะ
ผม
<laughs>
ทำสักพักฝั่งเดียวก็พอก็ดีแล้วนะ
เพราะว่าทางนู้นไม่น่าจะเดินไปใช่ไหม
เพื่อให้ปลามันนอน
อ่า
อ๋อจะเลี้ยงปลา
ถ้าเลี้ยงปลาก็จะมีตัวช่วยดูแลปลามาอยู่ด้วยนะฮะ
คือใครคะ
ตัวเฮีย
จริงเหรอ
<laughs> ถ้าไม่มีคนอยู่เขาก็จะคอยมากินปลา
มันอยู่ในบ่อ ในคลอง
เออในคลองนะเยอะมากเลยล่ะ
คือข้างหน้าบ้านเป็นคลองนะคะ
จะไปไหน
ปรับปรับ
ปรับให้มัน slope นะ
ใช่ใช่ให้เป็นคัน
ปรับ slope
ดินเขาดีนะคะ
แล้วดินส่วนที่เหลือไปทางนู้น ใช่
สวยแล้วนะเหลือต้นสตอเหลือมะม่วงนะสวยแล้ว
ใช่พอพี่โจให้ แต่งตรงนั้นเนี่ยผมเลยฟันฟันฟันแต่งแต่งนะ
สวยเลย
ต้นมะม่วง
แล้วก็เดี๋ยวมีเอาที่นั่งไป
คฤหาสน์พี่ตุ๊กค่ะ
ใช่ใช่ใช่
วาง
เป็นนักพัฒนาที่ดิน รับเฉพาะขุดและถม <laughs> ขุดขุดถมถม
เอาเก่ง
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้านแต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืน
งอกงามนะจะได้กินอันนี
ฟอร์มสวย้มาก
ส้มโออะไรครับพี่ลาน
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
โอ้โห
เนื้อแดงๆอ่ะ
ส้มโอแดงทับทิมสยาม
เอาละถ้ามันออกลูกมาเราก็โชว์ไงพ่อแหวง
<laughs>
ไม่กินนะโชว์
ส้มโออยู่หน้าบ้านนี่มันงามเป็นอย่างตัว
ต้นนั้นมีไว้เดียวบอกกินมือเล่นนั่นสำเนียงนะ
มือเล่นคอนเสิร์ต
นั่นแหละหวานจัดเลย
เล่นคอนเสิร์ตทำได้ล่ะ
ส่วนน้อยหนาต้นนี้ดู เหมือนจะเอาชีวิตไม่รอดยังไงไม่รู้ <laughs> สภาพ แต่อุตส่าห์ออกลูกด้วย
น้อยหนาไม่ดีลูกเล็ก
มีลูกอยู่นะ
ลูกเล็กเห็นไหม ความไม่ถูกกับดินเนาะเราว่า แล้วส้มโอยังกระลองกองแกงเลย
รอดแล้วต้นโอต้นนั้นรอดแล้ว
เนี่ยนะคะ นี่คือส้มโอต้นนี้แต่ว่าไม่งามนะคะ สังเกตว่าลำต้นไม่แข็งแรง ลำต้นไม่ใหญ่ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะระหว่างสะเดากับขนุนนะคะแล้วก็มะขาม <laughs> เขาเล็กสุดไงเขาโดนสะเดา อีสานเอิญมาหงำเนอะค่ะคือโดนคลุมไว้หมดเลย
เอาตรงไหนอีกอะลุงพร แค่นี้ก่อนเนาะ
มันงำมันนะมันแย่งอาหารไม่
โดนแย่งอาหารใช่ไหม
ใช่
แล้วดินแน่นด้วยดินถมปลูกบ้านไง เหยียบแน่นมาก
นี่สะเดากับมะขามนี่สุดยอด
สุดยอดเรื่อง
แย่งอาหาร
อ๋อเรื่องแย่งอาหารติ
แต่ว่ามะขามมันงามแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะเอาเขาออกหรอก ต้องอยู่อย่างนี้แหละ
อ้าวมีคาถาเลยไหมคะ
มีแต่ใบนะ หน่วยไม่ได้กิน
วันนี้มี FC นะคะมาซื้อของแม่ทองนาคนะคะเป็นผลิตภัณฑ์พวกน้ำพริก ถึงบ้านสวนเลยค่ะ นึกว่าได้ชมสวนด้วยนะคะ เจอพี่กำภูแล้วใช่ไหมคะ
พี่ไม่เจอพี่โจ้ไปซื้อของ
รออยู่นานค่ะ
อ้าวเหรอ
ไปธุระ รออยู่ตั้งนานรอ
อ้าวจริงป่ะเอาเมื่อกี้เดินเดินนี้ไม่มีพี่โจ้เหรอ
ใช่ ไม่มี
ไม่ค่ะ
พี่โจ้
อ๋อ
ถ่ายภาพนิ่ง
ไหนถ่ายหน่อย
เดี๋ยวผม ถ่ายให้
ดูร้องเพลงทุกวัน
เอาตรงนี่ไหมตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผม
อยู่เพชรบุรีป่ะคะ
กระชากนะครับเอาขอกดไลค์หน่อยครับลืมเอาของเรามาโชว์ครับแวะมาซื้อของเราถึงที่1 2บี้มดหน่อยครับบี้มดหนึ่ง
ตายหลายตัวแล้วเนี่ย
1 2มดเยอะครับแถวนี้3โอเค
ขอบคุณค่ะไหนซื้ออะไรซื้ออะไรขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แม่จะ
คุณยายกินอะไรวันนี้ซื้ออะไรไปกิน
ซื้ออะไร
นี่
อ๋อไหนดูซิ
ช็อปเองในตู้ช็อปเองในตู้
อ๋อจับเองเลยเหรอคะ แล้วคนขายคือคนนี้หรือเปล่า
ขายคนนี้
คนขาย
ไม่ทำหน้า
รู้ท่านั่งคนขายเนี่ย ปวดขาเหรอแม่นั่งเถอะตามสบาย
นี่ค่ะ
อ๋อ
ข้างหน้า
หุยคุณยายซื้อเยอะจังเลย
ไส้กรอกแหนม
แฟนคลับมาเยี่ยมเรา
ครับ
ก็มีของ ติดไม้ติดมือเมื่อกี้เขาได้อะไรไปบ้างอะคะ
ติดมือกันไป มีไส้กรอก
ไส้กรอก
เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยสิสภาพเราเป็นยังไง
อันนี้นะครับต้อนรับนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาที่บ้านสวนนะครับเราจะมีสินค้าอยู่
หมูอีสานแหนมหมูค่ะ2 ชุด
ครับ
ข้าวแหนมหมูใช่ไหมเมื่อกี้พี่เก๋
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำปลาร้าเอาไปชิม หนึ่ง
แหนมหมู
น้ำพริกแมงดา
ไม่มีวันนี้ไม่ได้ทำ
อันนี้แหนมหมูแหนมหมูแล้วก็น้ำปลาร้า
ค่ะแล้วก็ไส้กรอกหมูอีสาน
อ๋อนี่นะคะ
สองชุดเลย
อุ้ยน้ำปลาร้าเหมือนจะหมดแล้วดึงออกมาหน่อยนี่เราจะจัดตู้ใหม่ให้มันดูแบบว่าดูเต็มนะคะแต่จริงๆระวังไว้ข้างหน้านะ <laughs> ไม่ใช่มีเยอะมีเยอะ ไม่มีสารกันบูด
ครับไม่มีสารกันบูดครับของเราทุกตัวนะครับไม่มีสารกันบูดเพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ
ใช่ ค่ะเขาบอกตู้นี้กินไฟมากนะอาจารย์
ก็
ค่ะยอมนะคะ
<laughs> ยอมครับ
มันก็ดูดีเหมือนกันนะพี่รัฐ ดูดีจริง
ก็ อันนี้นะครับไว้สำหรับ
ดูน่าช็อปเนาะ
หน้าช็อปครับ
ดูดีจริง
เพราะว่าเขามีไฟนะเป็นถ้าตู้เย็นบ้านมันจะไม่มีอย่างนี้พอเป็นตู้เย็นไงไฟมันสวยเห็นไหม
ดูดีจริง ใช่ใช่ใช่
น่าซื้อ หมายถึงตู้เย็นนะน่าซื้อ <laughs> อาหารก็น่าซื้อ